สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยอยากจะมาพาคุณส่อง อดีต ปัจจุบันและอนาคตของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่างที่บอกทุกครั้งเลยนะคะ การอ่านไพ่เล่าเรื่องหรือแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานรวม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและอาจจะสลับกันนะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินใจใดๆได้จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ การดูดวงส่วนตัวจะช่วยคุณได้ค่ะ ค่ะ เรามาโน้มนำจิตใจนะคะ ในเรื่องของพลังงานกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ใช้ไพ่สามสำรับด้วยกันนะคะ ก็คือไพ่ทาโร่นะคะ เป็นไพ่ Oracle ทั้งสองสำรับค่ะ อีกสองสำรับนะคะ เป็นไพ่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา กับพลังงานของคนที่ดูดวงในวันนี้ จะมีโอกาสที่จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคนที่มีลัคนาราศีตามนี้ หรือมีวันเกิดไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา สำหรับงานนี้นะคะ จะต้องคุณต้องมีคู่กรณีนะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ว่าต้องมีคนในใจค่ะ นะ ถ้าถ้าไม่มีคนในใจก็ไม่รู้จะดูใครนะ ค่ะ ขอดูพลังงานของคุณค่ะ เป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู เป็นหลักนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเป็นใครบ้าง คนที่เกิดวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ คนที่มีเลขศูนย์อยู่ในวันเกิดนะคะ เอ่อ เป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่มีวันที่เกิดวันที่ เอ่อ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ มีเลขแปดอยู่ในวันเกิดค่ะ ของชาวธาตุลมค่ะ ตุลกุมเมถุนนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ตรงตามนี้นะคะ ก็สามารถดูกันต่อได้นะคะ อาจารย์หน่อยจะเปิดขอเปิดไพ่ทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันนะคะ สำหรับในส่วนของอดีตของคุณค่ะ เราจะอ่านทีเดียวเลยนะ ห้า ใบ ห้า ใบ ขอดูอดีตของคุณค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ห้า ใบนะคะ แล้วก็จะมาดูเป็นไพ่ Oracle นะคะ ขอเปิด ห้า ใบเช่นกันค่ะ ขอในส่วนของปัจจุบันนะคะ ในส่วนของปัจจุบันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานทั้งหมดนะคะ โน้มนำให้ทุกท่านที่ดูอยู่นะคะ ช่วยบอกมาทีว่าณปัจจุบันนี้พวกเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับพลังงาน ต่อมานะคะ จะเป็นไพ่อนาคตค่ะ เปิดกันทีเดียวไปก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยอ่านทีเดียวเลยค่ะ อนาคตของพวกเขาค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกเขา ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไพ่ Ace of Pentacles Five of Wands นะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ ค่อนข้างที่จะเอ่อเป็นคนที่อยู่ในความคิดเป็นคนที่อยู่ในอุดมคตินะคะ เอ่อตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะเอ่อ อาจจะมี เอ่อลูกนะคะ หรือว่า มีเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะ หรือว่าบางคู่บางคนอาจจะมีลูกระหว่างกันนะคะ คุณให้อภัยเขาหลายครั้งกับการกระทำของเขาที่ผ่านมานะคะ เขาได้มีการทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเบื่อ แล้วก็ในเรื่องของความรับผิดชอบ ในเรื่องของหน้าที่การงานรวมทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่ที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่กับอดีตที่ผ่านมา แล้วก็คุณก็พยายามที่จะให้โอกาสเขามาแล้วหนึ่งครั้ง พูดง่ายๆในการสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ที่คุณคบกันมาเนี่ย เดิมเนี่ยทุกอย่างมันก็ดีไปหมดนะคะ หลังจากนั้นก็คือมีการให้โอกาสในการที่จะกลับมาคบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งคุณก็ยอมที่จะลืมทุกอย่างในส่วนที่ผ่านมา แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เอ่อเป็นทุกอย่างให้กับตัวคุณแล้วนั่นเองนะคะ คือหมายความว่าจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายของตัวคุณนั่นเองนะคะสำหรับ ไพ่ The Lovers นะคะ ก็คือมีความรักมีความผูกพันรู้สึกดีกับเขามากๆเลยในก่อนหน้านี้นี่เองนะคะ ค่ะ เรามาดูไพ่ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ในหมวดหมู่ของ ปัจจุบันค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า มีการยุตินะคะ เท่าที่มองจากไพ่นะคะ พลังงานไพ่นะคะ คือเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ปล่อยใจไปกับความรู้สึกปกติ คืออยากทำจะอะไรก็คือทำตามใจตัวเองนะคะ คือไม่ค่อยได้สนใจความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็พยายามที่จะโน้มน้าวแล้วก็พาเขาไปในจุดที่คุณคิดว่ามันเหมาะสมมันดีนะคะ คืออยากจะพัฒนาแล้วก็อยากจะให้เขาได้มีความก้าวหน้าไปด้วยกันกับคุณนะคะ คุณเลยอยากจะเอ่อค่อยๆประคับประคองความรักในครั้งนี้ให้มันดีขึ้นจากการครั้งที่ผ่านมาคือให้โอกาสเขาแล้วเนี่ย คุณก็พยายามที่จะ ดูแลเขา support เขาให้ไปในสิ่งที่ดีขึ้นในอนาคตที่ดีขึ้นที่เหมาะกับเขา ซึ่งตัวเขาเองเนี่ย ก็พยายามทำนะคะ ไม่ไม่ใช่ไม่พยายามทำ พยายามทำให้มันดี พยายามทำตามใจคุณนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้เห็นเห็นดีเห็นงามไปซะทุกอย่างนะคะ บางอย่างก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมาเร่งรัดให้มันเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างคือต้องรอเวลา นะคะซึ่งในโอกาสนี้ก็หมายความว่านอกจากจะเป็นเรื่องของการงานหรือชีวิตแล้วเนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะคุณคิดว่าคุณให้โอกาสที่เขาเนี่ยจะไปแก้ไขแล้วก็ไปเลือกหรือตัดขาดกับใครบางคนเพื่อที่จะมาเลือกคุณก็เป็นได้นะคะแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ตัดสินใจไม่ทำในสิ่งที่คุณเนี่ยคาดหวังนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากจะยุติทุกอย่างนะคะคุณทั้งสองคนมีการยุติการพูดจาการพูดคุยนะคะคุณอาจจะบล็อกเขานะคะหรือก็ทั้งด้านทางด้านความรู้สึกแล้วก็ทางด้านโซเชียลด้วยนะคะมีการยุติมีการชะงักความสัมพันธ์การพูดคุยกันไม่ให้เกิดขึ้นนะคะแล้วตัวเขาเองเนี่ย นะคะก็เฝ้ารอนะคะให้คุณน่ะพูดคุยกับเขาด้วยนะคะให้อาจจะสลับกันก็ได้ระหว่างคุณกับเขานะคะเพราะเพราะเป็นพลังงานรวมนะคะก็ คือท่านพูดง่ายๆนะตอนนี้คุณและเขาเนี่ยความสัมพันธ์สะดุดนะคะลงไปนะคะทำให้คุณเนี่ยเอ่อไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะต่างคนต่างอยู่ในกลุ่มที่รอไม่มีการติดต่ออะไรกันเลยนะคะ ส่วนของอนาคตของพวกคุณค่ะ โอ้มีไพ่แห่งความ ความซับซ้อนในเรื่องของความรักนะคะ ในอนาคตนะคะที่จะเกิดขึ้นอันใกล้นี้ก็คือว่ามันเป็นไพ่รักสามเศร้าเกิดขึ้นอีกนะคะก็คือว่าเออเรื่องปัญหาความรักคาราคาซังเนี่ยมันยังไม่ยุตินะคะคุณกับเขาเนี่ยจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะรู้สึกว่าหัวใจมันด้านชากับปัญหาที่เกิดขึ้น สบายใจหมายถึงว่าสบายใจไหมมันก็ไม่แต่คิดว่าอยู่ได้ก็แล้วกันนะคะไม่ได้หมายความว่าเออมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่เขาเรียกว่าโดนมาจนชินทนมาจนจนอ่วมหมดแล้วนะคะใจคุณเองเนี่ยอยากจะ เลิกเลิกราแล้วก็เดินหนีไปจากเขาแล้วนะคะเพราะว่า คุณอยากจะยุติกับปัญหาในครั้งนี้ซึ่งมันคาราคาซังมาเนิ่นนานตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็มาถึงอนาคตแต่ตัวเขาเองนะคะก็จะยังไม่ยอมเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ให้คุณกลับไปนะคะ หรือไพ่อาจจะสลับกันนะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะถ้าเขาเป็นคนอยากเลิกถ้าใครเป็นคนฝ่ายคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนอยากเลิกเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะพยายามทำทุกอย่างนะคะบางครั้งเนี่ยใช้ความรุนแรงนะไม่ใช่เป็นการ ข่มขู่กันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของอารมณ์มากกว่านะคะ ค่ะแล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยอาจารย์หน่อยอยากขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะว่านอกจากความคาราคาซังตรงเนี้ยนะคะมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณ นะคะสำหรับคนที่มาดูใน กลุ่มนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเป็นพลังงานแรนดอมนะคะไม่สามารถตรงกันได้กับทุกคนนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะค่อนข้างจะพัฒนาไปได้ยากนะคะเท่าที่อาจารย์หน่อยมองก็ก็จะเป็นอะไรที่เป็นความรักที่หลบๆซ่อนๆกันอยู่แบบนี้นะคะซึ่งเขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้เหมือนเคยนะคะแล้วก็เขาจะนิ่งเฉยทุกอย่างนะคะ โดยที่ไม่สามารถทำอะไรเขาเขาคิดว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ได้จะปล่อยยอมรับให้มันเป็นแบบนี้นะคะโดยที่มองว่ามันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ก็แล้วแต่ทางคุณจะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปก็แล้วแต่นะคะก็ได้แต่ส่องได้แต่มองแล้วก็รอดูว่าเออคุณจะเป็นยังไงต่อไปคือเขาเรียกว่าไง นิ่งเงียบสยบใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ให้คุณได้มีใช้สติคิดให้ดีๆว่าจะเอายังไงเพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะเคยรักเขามากนะคะถึงขนาดเคยให้โอกาสเขามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอดูสรุปจริงๆเลยนะคะสองใบสุดท้ายแล้วกันเวลาจะหมดแล้วนะคะ ก็ยังต้องส่องต้องอะไรกันนะคะเขาก็ยังรอคอยคุณติดต่อกลับไปค่ะ เขารอคอยคุณติดต่อกลับไปนะคะถ้าคุณเป็นคนบล็อกเขานะคะค่ะก็ หมดเวลาแล้วสำหรับอาจารย์หน่อยในสำหรับคลิปนี้นะคะกลับมาพบ ถัดไปในคลิปอื่นๆแล้วกันนะคะก็กดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ